สวัสดีทุกคน ฉันชื่อออทิสมิลเบิร์น ฉันมาใหม่ ฉันมากับพวกนักเรียนจากโรงเรียนโมเดล ขอบใจ เวลาที่ฉันว่างๆ ฉันก็มักจะคิดถึงเรื่องเซ็กส์ ฉันคิดถึงเรื่องเซ็กส์ทั้งวัน และทุกวัน เพราะว่าฉันได้เรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเซ็กส์จากแม่ฉัน เดี๋ยวไม่ ไม่ อย่าตบมือ ฉันไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางเพศกับแม่
ออทิสอีบ้าพูดมาสักทีว่านายเป็นนักบำบัดเรื่องเซ็กส์
ใช่ นั่นแหละ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ T Studio แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดคุยหลังดู Sex Education เพศศึกษาหลักสูตรเร่งรัก ก็เนื่องจากมันเป็นซีรีส์เนาะ บางคนก็อาจจะยังไม่ได้ดูเนาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มีสปอยครับ Sex Education เนี่ยก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษาได้อย่างดีเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่ดูซีซั่น1จนถึงซีซั่นนี้ มันก็จะมีเหมือนกับนอกจากปัญหาเรื่องเซ็กมาแล้วเนาะ ก็จะมีแบบปัญหาชีวิตวัยรุ่นแบบความว้าวุ่นในวัยเรียนอะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็จะมีทั้ง อะไรปัญหาครอบครัว พ่อแม่ไม่เข้าใจปัญหาเรื่องเซ็กที่ไม่เข้าใจกันกับแฟน แล้วก็ปัญหาเรื่องเพศสภาพที่ ฉันเป็นเกย์ฉันเป็นทอมฉันเป็นดี้ฉันเป็นนู่นฉันเป็นนี่เป็นนั่น ซึ่งอาจจะโดนเหยียดในโรงเรียนได้หรือโดนเหยียดในสังคมได้อะไรพวกนี้ก็เป็นปัญหาที่ใหญ่มากเนาะสำหรับโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ ก็ติดอยู่อย่างนึงผมติดอยู่อย่างเดียวเลยก็คือ queer ตั้งแต่ดูซีรีส์ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงซีซั่น3มั้งเหมือนคำว่า queer จะโผล่มาในซีซั่น3มั้งที่ผมยังไม่เข้าใจว่า queer มันคืออะไรวะ ผมดูแล้วผมยังงงอยู่เลย ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะ ด้วยความที่ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันมีอยู่4ซีซั่นนะแล้วรู้สึกว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นจบแล้วมั้งก็คือเราก็จะเห็นการเติบโตของตัวละครต่างๆเนาะเพราะว่าถ้าใครที่ดูแล้วจากซีซั่น1จนถึงปัจจุบันก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะไอโอทิส ที่ตั้งแต่ซีซั่น1ก็คือแบบเป็นเด็กหน่อยอ่ะเด็กหน่อยจ่อยๆอ่ะจนมาซีซั่น4ก็คือแบบตัวสูงสูงขึ้นแล้วก็ตัวแบบล่ำขึ้นดูเหมือนจะอ้วนขึ้นหน่อยนึงอะไรประมาณนั้นนะผมก็แบบ ดูแล้วก็รู้สึกเหมือนได้โตไปพร้อมกับพวกกลุ่มคนเหล่านี้เลยเหมือนรู้สึกเหมือนกับว่าเนี่ยคือเพื่อนเราที่เราเรียนด้วยกันแล้วก็โตไปด้วยกัน ใน ซีซั่น1จนถึงซีซั่น3นะรู้สึกว่าเขาเล่าได้ดีนะ อาจจะมีบางช่วงบางจังหวะที่ผมรู้สึกเบื่อๆอยู่บ้างแต่เมื่อเทียบกับในซีซั่น4แล้วเนี่ยถือว่าซีซั่นที่ผ่านมาเขาทำได้ดีเลยนะ ทั้งเรื่องปมดราม่าต่างๆของตัวละครเนาะแล้วก็เรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเซ็กที่แปลกๆทั้งนั้นอะ ซึ่งมาในซีซั่น4เนี่ยมันด้วยความที่มันเป็นซีซั่นจบแล้วหรอมั้งแล้วก็ด้วยความที่เขาไม่ได้อยู่โรงเรียนเดิมนะผมจำไม่ได้นะว่าเขาย้ายมาอยู่โรงเรียนใหม่นี้ได้ยังไงผมก็ลืมไปแล้วแต่ในโรงเรียนใหม่ที่เขาย้ายมาอยู่เนี่ยทุกคนต่างมีพื้นที่เป็นของตัวเองต่างได้แสดงจุดยืนของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่อย่างอิสระแล้วก็ สามารถเปิดเผยตัวตนของตัวเองได้อย่างเต็มที่ใครจะเป็น gay king gay queen ใครจะเป็นทอมเป็นดี้ได้หมดโรงเรียนนี้เปิดกว้างไม่มีการเหยียดเหมือนกับโรงเรียนเดิมที่ผ่านมาเนาะทำให้ปัญหาเรื่องเซ็กของเขาเนี่ยถูกแก้ไขลงด้วยตัวเองได้บางเคสบางกรณีเนาะก็ยังคงมีแบบคนอีกบางจำนวนอะที่ยังคงต้องการปรึกษาปัญหาเรื่องเพศอยู่ซึ่งมาในภาคนี้เนี่ยเขาก็จะมีคู่แข่งนะโอทิสก็จะมีคู่แข่งอีกคนหนึ่งก็คือโอที่จะ เหมือนเป็นนักบำบัดทางเพศอีกคนหนึ่งที่จะขึ้นมาเพื่อแย่งชิงตำแหน่งการเป็นสุดยอดนักบำบัดแข่งกับโอทิสเนาะอะไรประมาณนั้นเลยซึ่งพอมาในซีซั่นนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเขาเล่าออกมาได้ค่อนข้างน่าเบื่อไม่เหมือนกับซีซั่นที่ผ่านมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่ทำให้ผมชอบซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็คือการได้เห็นเหล่าตัวละครต่างๆมาปรึกษาปัญหาเรื่องเซ็กมันก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเซ็กใหม่ๆมาให้เราดูเพียบเลยแหละว่าคนนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็มันก็ไม่ได้มีแค่เหล่านักเรียนอย่างเดียวแต่ก็ยังมีอาจารย์ด้วยอาจารย์ก็ยังมาแบบมาแอบมาปรึกษานักเรียนอยู่อ่ะอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกแบบชอบมากๆเลยนะแต่ถ้าว่าพอมาในภาคนี้เนี่ยซีซั่นสุดท้ายแล้วไงเพราะฉะนั้นรู้สึกเหมือนว่าการปรึกษาปัญหาเรื่องเซ็กอ่ะมันกลายเป็นประเด็นรองๆของเนื้อเรื่องไปเลยเหมือนภาคนี้เนี่ยเขาก็มาเพื่อจบปัญหาของตัวละครต่างๆนะเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวโอทิสทั้งเมฟทั้งเอริกต่างๆนานานะก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็เนื่องด้วยจากที่ตัวละครมันมีเยอะเนาะมันก็จะมีหลากหลายคู่มาให้เราได้เลือกเสพกันนะเนาะซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมชอบคู่ของอดัมกับเอริกมากกว่า ไม่รู้ทำไมเหมือนกันทั้งที่แบบผมเห็นผู้ชายกอดจูบกันไม่ค่อยได้อะผมเห็นแล้วผมแบบขนลุกยังไงไม่รู้อะแต่เราก็อยากเห็นอะอยากเห็นอดัมกับเอริกอยู่คู่กันอะรู้สึกว่าเคมีสองคนนี้มันโคตรเข้ากันเลยว่ะแล้วก็ด้วยปมปัญหาที่ขัดแย้งที่มันแบบมันฝืนอะที่ดูแล้วดูยังไงก็ไม่มีทางที่มันจะเข้ากันได้แต่สองคนนี้มันก็พยายามหาวิธีการแบบรักกันให้ได้อะแต่สุดท้ายก็ต้องเลิกกันเนาะเพราะว่าตัวของอดัมเนี่ยมันไม่เปิดเผยอะสุดท้ายในใจลึกๆอดัมมันก็ยังไม่ยอมรับตัวเองก็เลยต้องเลิกรากันไปเนาะส่วนไอโอทิสในภาคนี้เนี่ยค่อนข้างน่ารำคาญนะแบบอะไรก็ไม่รู้งองแงงไปเรื่อยอะไม่ชัดเจนสักทีมันก็สมแล้วแหละที่มันจะโดนเขาทิ้งนะ <laughs> ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ part เรื่องความรักอะไรกันเนาะแล้วก็ใน part ดราม่าเนี่ย part ดราม่าผมก็ชอบอดัมอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าตั้งแต่ดูมาเนี่ยไอตัวอดัมดูเหมือนจะเป็นคนที่แบบโดนกดดันหนักที่สุดแล้วนะเพราะว่าพ่อเขาก็เป็นครูใหญ่ในโรงเรียนด้วยเนาะแล้วลูกก็เหมือนเป็นหน้าเป็นตาให้เขาอะจนสุดท้ายแบบทุกอย่างมันถาโถมมันกดดันมาที่อดัมคนเดียวอะแล้วอดัมก็ได้ระเบิดออกมาแล้วก็ตามด้วยปัญหาต่างๆนานาที่ตามเข้ามาทำให้พ่อแม่เขาเลิกกันนะอันนี้ผมจำไม่ได้นะว่าเลิกกันเพราะอะไรต้องขออภัยจริงๆแต่พอมาในภาคนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นพัฒนาการของครูใหญ่อยู่นะครูใหญ่มันก็เปลี่ยนไปเยอะเลยพอได้อยู่คนเดียวได้นั่งคิดทบทวนต่างๆนานาก็ได้รู้ว่าลองเปลี่ยนตัวเองดูสักทีว่าจนสุดท้ายก็มาตามง้อลูก ก็เห็นถึงโมเมนต์ความน่ารักของพ่อลูกอยู่อันนี้ผมก็ชอบก็ดีใจด้วยไปกับเขาเหมือนกันซึ่งสุดท้ายครับบทสรุปจบของแต่ละตัวละครผมคิดว่าเขาทำออกมาค่อนข้างดีเนาะ ซาบซึ้งกินใจมากผมนี่ชอบเลยครับ ทุกคนได้จบอย่าง happy ending แต่ถ้าว่าเขาติดอยู่คนนึงอะคนเดียวเท่านั้นแหละก็คือโอทิสที่ผมค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็ไม่ชอบในเวลาเดียวกันนะ คือเอาที่ผมไม่ชอบก่อนเลยแล้วกันเนาะส่วนที่ไม่ชอบนี่ก็คือมันเป็นการจบแบบเคว้งอะคือบทสรุปสุดท้ายแล้วไอโอทิสกับเมฟเนี่ยก็ได้ข้อสรุปร่วมกันว่าต้องเลิกกันเพราะว่าตัวของเมฟเนี่ยก็อยากที่จะไป พัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้อยากจะไปตามเส้นทางของตัวเองสิ่งที่เมฟต้องการจริงๆนะเขาก็ได้บอกโอทิสไปว่าเขาเวลาที่เขาอยู่อเมริกาเนี่ยมันทำให้เขาแบบรู้สึกดีรู้สึกเป็นตัวเองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าว่าถ้าจะไปมันก็ติดที่โอทิสไงโอทิสมันอยู่นี่ไงถ้าไปก็ต้องขาดโอทิสน่ะเพราะฉะนั้นทั้งสองคนก็เลยต้องเลือกที่จะถอยห่างจากกันเลยก็คือเลิกกันไปนั่นแหละ มันเป็นจุดจบที่แบบโคตรเศร้าอ่ะโอ้ สุดท้ายโอทิสก็ยืนเหงาๆคนเดียวในห้องเป็นอะไรที่ผมเกลียดมากเลยการจบแบบเนี้ยจบแบบไม่ค่อย happy เท่าไหร่เนาะแต่ถ้าว่าสิ่งที่ชอบเลยก็คือไอการจบแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีไงในหนังทั่วไปมันไม่ค่อยมีส่วนมากมันจะจบแบบ happy ending ซะมากกว่าพอมันจบแบบเคว้งๆแบบเนี้ย ผมก็เลยแบบทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบในเวลาเดียวกัน พูดไปแล้วก็งง มาในส่วนของพากย์ไทยกันบ้างพากย์ไทยนี่ก็มีเสียงของเอริกกับโอทิสที่ความรู้สึกแรกที่ผมได้ดูในซีซั่นแรกเลยนะผมตกใจมากเลยว่าเอ้าไอโอทิสเนี่ยมันเป็นเสียงของพี่คิมซึ่งเสียงพี่คิมมันจะว่าไงดีมันดูแก่กว่าอายุไอโอทิสอะโอทิสมันก็ยังเด็กมากเลยนะแล้วก็เสียงของเอริกอีกเอริกที่เป็นคุณต่างภูเบศคนที่ให้เสียงพากย์มาริโอในซูเปอร์มาริโอบราเธอร์ผมคิดว่าเสียงของพี่ต่างกับพี่คิมไม่เข้ากับ2ตัวละครนี้เลยวะรู้สึกยังไงไม่รู้เสียงรู้สึกโตกว่าหน้ามากเลยแต่เพราะว่าพอผมคลิกเปลี่ยนเป็นเสียงซาวด์แทร็กเท่านั้นแหละผมเลยอ๋อเลยครับถึงบางอ้อเลยโอ้โหแบบเสียงไอ้ตัวละคร2ตัวนี้มันก็เสียงแก่กว่าหน้าตาอีกนะเสียงมันดูโตเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะเสียง original อ่ะไม่ว่าจะเป็นเสียงโอทิสหรือเสียงของเอริกก็ตามผมก็เลยคิดว่าแบบ ถ้างั้นเสียงของพี่ต่างกับพี่คิมเนี่ยก็โคตรจะเข้าเลยดีวะขนาดเสียง original ก็ยังแบบดูโตขนาดนี้ครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับซีซั่นสุดท้ายของซีรีส์นี้เนาะก็ คิดเห็นยังไงก็แวะมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันได้เนาะที่ข้างใต้คลิปนี้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ